สิกลับไทยมื้ออื่นกลับไทยมื้ออื่น อันนี้อยู่ลาวคือเก่า <laughs> อีกกลับกลับไทยผู้หนึง อันนี้ได้สนะกลับเสียสองคนนี่กลับอยู่บนเก่าบ่ควันมื้อนี้ กินหลายเด้อไผ่ใหม่หมอกระเทียมเจียวได้ นะ
แต่อีได้มากินสู้
หาหาแม่ครัวหกแม่ครัว ขอกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุโขสุคนนะจ๊ะมาพบมาปอกกับสองสลามมะนาวสมได้อพี่น้อง มะนาวสิไปกิน ต้มข้าวเปียกรวมสาวลาว หลายคนเลยเนาะพี่น้อง รวมตัวสาวลาวกินต้มข้าวเปียกสูตรโบราณโบราณต้มข้าวเปียกเขาสูตรโบราณโบราณเนาะพี่น้อง อ่าพ่อแม่พาต้มให้กินได้ยังน้อยเนาะ อ่าเลี้ยงทรงสาวตุตากับลาวเนาะมีสามสาวเอ้ยกับไทยเนาะพี่น้องมีสามสาวเพิ่นสิกลับไทย มีสาวเนนนี่มีสาวสีดามีสาวตุ๊กตา เพิ่นสิกลับไทยสามคนมื้ออื่นเนาะ ก็เลยต้มข้าวเปียกเลี้ยงทรงพี่น้อง งบบ่หลายเนาะก็เลยต้มข้าวเปียกเลี้ยงทรงต้มอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องเฮือนติดกันเนาะ อ่าบ้านติดกัน ไปต้มอยู่บ้านเพิ่นเนาะ น่าสิไปกินอยู่บ้านเพิ่นไปแหล้วพี่น้องต้มน้ำไม่อาบ กลับมาเลย มากะเฮามาหลายๆพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเป็นตาแสบซำได้เนาะ มึงเด้อเฮ้ย
หมอมีไม่ใช่ลูก
กี้กับเปียกเด้อพี่น้องกับเปียกเขา
ไปอยู่นอกคุณ
เจียวเจียวหยังเฮ้ย
เจียวกระเทียมจ้าพี่น้องมาเด้อ
เจียวกระเทียมจ้าพี่น้อง
กุ้งแล้วบ่
แซ่บแซ่บหอมหอม
อันนี้ได้สัพี่น้อง
พี่ตัวพี่ผู้หญิงกุ้งนะ
โอเค
อันนี้มัม
มัมมัมป้าหน่อยหรือว่าป้า
กันทาน
จ้า
จอม
กุ้ง
สมประจอม
แซ่บกุ้งอ่ะ
พูดแล้วพูด
สมประจอม
เป็นไง เป็นเขา
สมประจอมสมป้าหน่อย แซ่บแสบ
มันใช่เหตุเลย
แม่ยายเขาเห็ด
อ๋อเขามีเขา
เขา
อืมกินหลายเด้อไผ่ใหม่หมอกระเทียมเจียวได้
จะว่ากับหมา แน่ หมาเว้ย
เอาไปแล้ว
จะว่ากับหมาบ่นะ
ไปทัวร์ไปสิ
ฮะเนี่ยอีแห้งมาบ่
ต้มขาวขาวต้มเอาขาวอันนี้นะต้ม อันนี้คือข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ข้าวได้
หมอบางคนตอนนั้น
ถั่วงอก อันนี้มะกอกสีเอาไปไทย
เหลามา
มะกอกสีเอาไปไทยเด้อจ้ะเด้อ
เฮ้ยเก่งยิง
มันฮ้อนนะ
อู้อันนี้วังเทียงกินวังเทียงบ่เบิดสับมาก็รัดหน่อยก็รัดจิ๋ว
อวดเก่งหลาย
ก็รัดจิ๋วก็รัดหน่อยกินบ่เบิดสับ
ตัวอวดเก่งหลายนาง
บอกอัน
นี่เนี่ยหอมหอมได้หอมกระเทียมเจียวเนาะ
มันความมาแลโตนะทำไปว่าตัวดีได้
เพิ่นสิเมื่อ เมื่อไทยเลี้ยงทรง
ตื่นขึ้นมันนะ
ตกกระเปียกเลี้ยงทรง จิกลับไทยโสดได้อพี่น้องหาครูอยู่ตอนนี้หนาวนำ
เออเขาเลยสูงบ้า
<laughs> หา หาครูหาครูนอนกอดอยู่หนาวพร้อมตอนนี้นะสิกลับไปไทยแล้ว มื้ออื่นเพิ่นกลับ อืม อบอุ่นอบอุ่นได้ขัวเนี่ยมาอยู่เนี่ยอุ่นเลย
คำเมื่อแล้วก็แป้งนัวก็ไม่ได้ซื้อแล้วบัดนี้บัวเหมือน
<laughs> ขอลงเด้อพี่น้องตอนนี้ขั้นตอนนะคะลงขาลงขาลง ต้มข้าวเปียกโบราณโบราณ
เนี่ยไปใส่น้ำเพียกอย่างแบบ
บ่มีเส้น
ต้มน้ำด้วยนะ
สูตรโบราณโบราณ ต้มข้าวเปียกยามหนาว
ห้าสิบปีที่แล้ว
ต้มข้าวเปียกหนาหนาวอากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยสิบสิบสามองศาสิบสี่องศาพี่น้องเอ้ย
หาองศา
หนาวหนาวบึงเนี่ยอากาศยังสิลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆกรมอุตุเพิ่นเตือนนะนะพี่
เป็นหนาว
เดี๋ยวกันพักมันเอากันละมือไว้แล้วกันก็เลยว่าว่า แกก็เลยว่าโอ้ยกระสันอื่นก็จะออกไปแปดเก้าโมงไปแล้วกันเลย
หนาวอีหลีได้มันกลุ่มอุตุตือกลุ่มอุตุกลุ่มอุตุเตือนนะ
อูตู
แล้วกรมอุตุวะ กรมอุตุเตือนว่า
แค่อยู่มันไปจอดหน้าหนาว
ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆอืม
มันไปจอด
ก็เลยพากันต้มข้าวเปียกแบบ
ด้วย มันเบื่อจอด
ข้าวสมัยโบราณเนาะเฮาก็เฮาก็เกิดเฮาคือสิว่าเฮาโบราณแหละวะ
มันเป็นตนาย
ค้าหรอ
เขาจะไปค้าได้ทางนั้น
เฮาก็เกิดเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
ขี่รถกายน้ำมัน โคอันขั้นที่กระโซ
ก็ เคยกินแต่ยังหน่อยๆเนาะพี่น้องต้มข้าวต้มโบราณย้อนยุคหั้นนะ
เป็นหลาน
เด้เพิ่น
อืมไข่ขาว
ผีเจ้ามัน
เก้าแบบ
ใส่หลายนัวหลายบ่เฮ้ยใส่เกลือบ่เฮ้ย
นี่
มัน
แล้วโอ้ยกันเลยอ่ะป่ะโอ้ยโล
อืมพี่น้อง
เนี่ย
ควันควันมื้อนี้ ต้มข้าวเปียกโบราณ สูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน หอมหอมเลยพี่น้อง
เงียบแล้ว บุ้ยกระถูก
หอมมากเลย
อีเวอร์กามันกลับไปสวนแล้ว
แซ่บมึง
สูตรตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
ช่วงนี้พากันมาแต่ไทยเนาะหุ่มตุ่มอยู่เฮือนหลังนี้ล่ะเป็กนัวกับเปลืองในจักหน่อย
ไปช่วยให้มันก่อนเอามันไปกิน
เปลืองแป้งนัว
เป็นด้วยเดือนนึงจะฟอง
เออแป้งนัวเดือนหนึ่งเบิดหลายถุงเติบ
มาเกนะ
แบบว่าเน้นรักเป็นรักพริกนัว
เกาะเลือดเมี่ยงบุกิน อยู่ดีกินเบิดนะ
แซ่บเลยพี่น้องหอมๆเออฮันเดสามมื้อโลนึงเจ้าของเฮือนเพิ่นว่าใครอยากให้หนีไว้ๆอยู่เพิ่นว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นว่า
สามมือโลนึง เกลือเด้อเฮ้ย
ข่อยเบิ่งน่ะข่อยเป็นหยานมื้อนี้มื้อนั้นเมียนได้ของร้าน
สามมื้อโลนึงสามมื้อโลนึง
ร้านมื้อเฮ็ดอันนี้
มีแบบนี้แค่แน่บ่แม่
เก่า
อากาศก็หนาวหนาวเลยพี่น้อง
ให้คิดฮอดแฟน
มันแท้
เป็นหยานแล้วก็เบิ่งข่อยอุ้ยเบิ่งเลย
เก่า
นะ
ใส่อีกได้มากินซู เออมันกินเหรอแหละไม่ใส่มัน
จักคือแม่ครัวก็หาหาแม่ครัวหกแม่ครัว
ๆ ให้มันกินลองเบิ่งเฮ้ย
ให้ไปกินลองเบิ่ง
อันเก้
ตักเอาไผเอามันบ่เฮ้ย
ถ้าบ่อิ่มกะอันนี้ใหม่
ตักเอาไผเอามันบ่เฮ้ย
Sorry.
ข่อยสดน้ำ
อีน่าไปเถอะทัว
ไปเฮือนยา
เดี๋ยวมากินเด้อเจ้าของเพื่อนนะ
ขาดคนหนึ่ง ขาดอีกคนหนึ่ง
น่าที่ด่านะบอก
ค่ะ
คือแดงแต่
เออ
ยังเก็บ
เออรถไป
ไปเฮือน
มะกอก
ส่ง
เหลือได้แบบนี้ ตักไปตักมาสิเบิดแล้ว
ยังไม่ได้กิน
อืม
ใหญ่ อัน
กินข้าวเตาไฟเลย
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
มืออื่นสุดท้ายได้
แซ่บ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 เลี้ยงทรงมาเลี้ยงทรงซับตึกจ้า
เบิร์ดโปเลยได้พี่น้องเอ้ย
เบิดโปแล้วมันเงียบแล้วบัดนี้เฮือนหลังนี่บ้านหลังนี่เงียบแล้วบัดนี้
เจ้าบ่ตาจ้ามันเลย
นี่เด้อจ้า เนี่ย
ถ้ากินโต๊ะจะไปย่างน่ะ
ข้าวต้ม
จริง
แซ่บบ่
ไม่นี้
แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บแซ่บ
คิดว่านอนลาบแล้วเนาะ
<laughs> แต่เวลาสดได้พี่น้องเอ้ยข้าวเปียกแล้วบัดนี้ สดเด้อจ้ะเด้อ ถวยไฟถวยมันแจไฟแจมันมุมไฟมุมมัน อากาศร้อน
ให้แน่น้อยหนึ่ง
ๆสดแซ่บๆใจละ
มือนี้ได้ก็ได้
มันบอกให้
แซ่บมากบ่แซ่บนะ
อากาศร้อนๆสดแซ่บๆสดร้อนๆสดร้อนๆสดแซ่บๆแจไฟแจมันมุมไฟมุมมัน
มาเด้อพี่น้อง ยังเกาะ
จับมือกันว่ะ
เลี้ยงทรงเมื่อไทย
สิเมื่อแล้วพี่น้อง
สามคนเนี่ยมืออื่นกลับไทยเนี่ยสามคนเนี่ยพี่น้องหนึ่งในหันคือบ่มีมะนาวเนาะ ยังบ่พร้อมพี่น้องเอ้ยรออีกสักครู่ก่อน ขาบัตรถาเบอร์เรียบร้อยก่อนเด้อพี่น้อง ขาถาบัตรเรียบร้อยก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง บัตรเรียบร้อยละเจอกันอยู่พุ่นแหละ ตอนนี้ก็เบิ่งหนามะนาวอยู่นี่ก่อนเนาะ แซ่บอากาศเย็นเย็น องศาลดลงเรื่อยๆ เนี่ยพี่น้องเบิดเกี่ยงตรับ สิกลับไทยมืออื่น สิกลับไทยมืออื่น สามรายการอันนี้อยู่ลาวคือเก่า <laughs> อ่าเสียหลายอีกกับกับไทยผู้หนึ่งอันนี้ได้สนะกับเสียสองคนนี่กับอยู่บนเก่าบ่
รถจะไปให้เช้ามันบ่
บ่เดี๋ยวก็คือบ่ว่าเอาเพียงของบ่หัวของลาวซ้ำ
โทษแน่โทษแน่ขนาด ตัวแหวกเลยค่ะ
วูแวในใดอยู่คนละเราอยู่เลยกันไป
กลายเนาะ
แซ่บบ่ อืมแซ่บบ่
ตุนแล้วนะ
ลืมใส่กระเทียมเจียวบ่ <laughs> ใส่ไหม
มันจะ
เด้ไอพรเนี่ยไปหายล่ะ
ต้ม
มา
ต้มน้ำอาบได้หั่นเนาะ
เขาเบี้ย
กินแล้วก็ต้มน้ำอาบพี่น้องใส่หม้อหนึ่ง
เขาเบี้ย จะอยู่ใส่ค่ะ
พี่น้องกลับมาหอเดือนแล้วเนาะหนาวหนาว ต้มน้ำอาบ องศาลดลงทุกมื้อทุกมื้อ พอกันคลิปหน้าเนาะ จบคลิปสำนี้แล้วพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย มาอาบน้ำก่อน ดึกแล้ว อิ่มแล้วตาก็อยากรับแล้ว